ให้นักเรียนเขียนในรูปเศษส่วนโอ้ยง่ายง่ายมาก แต่จะยากสำหรับนักเรียนที่ไม่เข้าใจ อรยาบอกผ่านเลย ต่อไปข้อที่สอง ศูนย์จุดสามหก ต่อไปข้อที่สาม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ต่อไปข้อที่สี่ แปดจุดสอง ต่อไปข้อที่ห้า หนึ่งจุดเจ็ดแปด ต่อไปข้อที่หก ให้นักเรียนเขียนเป็นทศนิยม เศษหกส่วนหนึ่งร้อย ข้อที่เจ็ด เศษหนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย ข้อที่แปดผ่านไหม ข้อที่แปดเศษหนึ่งร้อยเก้าส่วนสิบ ข้อที่เก้า สิบสองเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย ผ่านไหม ต่อไปข้อสุดท้าย สิบห้าเศษสิบห้าส่วนหนึ่งพัน เอาละค่ะเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าผ่านหมดไหม เสร็จยังเอ่ยเสร็จแล้วเปลี่ยนสมุดค่ะเปลี่ยนกันตรวจ พรรษากับ ฉัจวัฒน์เปลี่ยนกับห้องสามเลยนะลูกเปลี่ยนกับฟยดากับธนัญชิดาค่ะ อ่าพร้อมแล้วดูข้อที่หนึ่ง เขียนเป็นเศษส่วน ศูนย์จุดเจ็ด เท่าไหร่คะ
เศษส่วนสิบ
เศษเจ็ดส่วนสิบ ต่อไปข้อที่สอง ศูนย์จุดสามหก
เศษสามสิบหกส่วนหนึ่งร้อย
เศษสามสิบหกส่วนหนึ่งร้อยมีใครผิดไหม ยังไม่มี ข้อที่สาม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เศษหนึ่งส่วนหนึ่งพัน
ถูกต้องต่อไปข้อที่สี่ แปดจุดสอง แปดเศษสองส่วนสิบหรือ นักเรียนตอบรูปใดรูปหนึ่งให้คะแนนทั้งคู่ ใครตอบในลักษณะเศษเกินก็ให้ใครตอบเป็นจำนวนคละก็ให้ ต่อไปข้อที่ห้า หนึ่งจุดเจ็ดแปด หรือ เอาละค่ะถูกทั้งคู่ แบบใดแบบหนึ่งก็ได้ ต่อไปข้อที่หกเขียนเศษส่วนเป็นทศนิยมเศษหกส่วนหนึ่งร้อย
ศูนย์จุดศูนย์หก
ศูนย์จุดศูนย์หกข้อที่เจ็ดเศษหนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย
หนึ่งจุ
หนึ่งจุดสองห้า เก่งมาก ต่อไปข้อที่แปด หนึ่งร้อยเก้าส่วนสิบ
สิบจุดเก้า
สิบจุดเก้า ถูกต้อง ต่อไปข้อที่เก้า สิบสองเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย
สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง
ถูกต้อง สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง และข้อสุดท้าย สิบห้าเศษสิบห้าส่วนหนึ่งพัน
สิบห้าจุดศูนย์หนึ่งห้า
ถูกต้อง เอาละค่ะ นับคะแนน วันนี้ผ่านหมดไหม อ่ะ คืนสมุด เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะผ่านเกณฑ์หมดไหม ซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะคะ อ่ะ พร้อมยัง พร้อมแล้ว ใครได้ศูนย์